สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น iPhone นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล iPhone 12 Pro นะครับผมก็เครื่องนี้เนี่ยลูกค้าส่งเข้ามารายการเครื่อง เปิดไม่ติดนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยลองทำการ restore ผ่าน DFU Mode มาแล้วนะครับ ก็ เปิดไม่ติดนะครับผมก็ตอนนี้ทำการเช็คเครื่องนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องนะครับ มีปัญหาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้โดนน้ำมานะครับ สังเกตที่ตัว สติกเกอร์ถาดได้ถาดสีแดงนะครับ ตรงถาดซิมนะครับผมโดยปกติแล้วสติกเกอร์วัดความชื้นพวกนี้จะเป็นสีขาวนะครับผมแล้วตรงนี้สังเกตตรงหน้าจอนะครับ หน้าจอก็มีโดนความชื้นนะครับ แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีนิดนึงนะครับ เริ่มแดงๆแล้วแต่ว่าโดนไม่หนักหนักจะในช่วงของตรงนี้นะครับ ก็มีโดนบอร์ดด้วยช่วงตรงนี้นะครับผมก็ทำให้เครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ขั้วแบตนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก่อนขันน็อตตูดเดี๋ยวจะเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ โอเคเครื่องเปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นรูปโลโก้นะครับผม โอเคเครื่องก็เรียบร้อยนะครับเปิดติดนะครับขึ้น รูปหน้านี้นะครับลูกค้าน่าจะ restore ไปนะครับจึงทำให้เครื่องเนี่ยมันถูกล้างนะครับถูก reset นะครับก็ตรงนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ iPhone โดนน้ำเปิดไม่ติดเปิดติดขึ้นบูตวนโลโก้เนี่ยก็สามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับตอนนี้ร้านมี 10 สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถเข้าหน้าเว็บไซต์นะครับแฟนเพจ Facebook หรือว่า add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ